ปลายประสาทอักเสบ เอ๊ะ มันคืออะไร หลายคนคงเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ปลายประสาทอักเสบมันคือภาวะหนึ่งของเส้นประสาทที่ทำหน้าที่รับคำสั่งจากสมองและไขสันหลังเกิดความเสียหายหรือเกิดโรคต่างๆ มักจะพบในคนที่อายุเฉลี่ย 30 ปีขึ้นไป และมี 7 สัญญาณเตือนของโรคปลายประสาทอักเสบดังต่อไปนี้ 1. เหน็บชาตามปลายมือปลายเท้า 2. ความรู้สึกปลายมือปลายเท้าลดลง 3. กล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยเฉพาะบริเวณที่เท้า 4. เดินเซเสียการทรงตัว 5. ความดันลดลงความดันต่ำ 6. ท้องผูกท้องร่วงอาหารไม่ย่อย 7. เหงื่อออกมากกว่าปกติ ลองสำรวจตัวเองนะคะ และกลุ่มคนที่เสี่ยงที่จะเป็นปลายประสาทอักเสบก็จะอยู่ในกลุ่มคนที่มีภูมิคุ้มกันผิดปกติ เช่นกลุ่มคนที่เป็นเบาหวาน หรือกลุ่มคนที่ขาดวิตามินบางตัวเช่นวิตามิน B1 B12 B16 หรือคนที่ได้รับโลหะหนักพวกสารตะกั่วต่างๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เรื่องของโรคปลายประสาทอักเสบลองสำรวจตัวเอง หรือหมั่นไปตรวจสุขภาพประจำปีกันทุกปีนะคะ พี่พรสุขภาพน่ารู้